นี่ล่ะเพิ่นเอาล่ะ จักใบเอาเบิ่งเอา
นี่ครับ 3,000 ใบป๊าดครับผมนี่ครับ
มาหัน500 ใบ
ครับผมปู่นี่ครับ 3,000 ใบครับผม วันนี้ครับ 0401 ครับผมนี่ครับ หลักฐานของแท้ครับผมเนาะ ถ้าใครไม่ชอบอย่าเข้ามาดูเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ห้ามเข้ามาดู ถ้าจะมาคอมเมนต์แบบนี้ครับ บอกไปก่อนครับผมเนาะ นี่ครับ ครับผมปู่
ตัวหนึ่งบาดนี้ นี่ เออ นี่ล่ะ เห็นบ่เนี่ย อ่านบ่ นี่เห็นบ่
อ๋อ ครับผมครับ ท่านล็อกแล้ว ล่าง 04
นี่มีหยังจะปู่ก็เอาให้เบิ่งจังซี่ล่ะ ปู่ก็บ่ได้แพงดอก
ครับผมปู่
เอาให้แบ่งปันกันไป
แล้วปู่
นะ
สึกแท้บ่งวดนี่
ห้อย เพิ่นก็มาจังซี่ ครอบครัว
ครับปู่ บ่แม่น ปู่สึกแท้บ่งวดนี่
ฮะ
ปู่จะสึกบ่
สึก สึก
แม่นบ่ปู่
บ่อยู่ดอก
ไปหยังก็สึก
ต่อไปสิบ่มีปู่ 578 คัน
ไปหยังก็สึกปู่
ฮะ
ไปหยังก็สึก ถามแน่
มันหลายเทื่อหลายที่แล้ว นำวันอดมาหลายเทื่อหลายเทื่อแล้ว
ครับผม
บ้านปู่ก็มีแล้ว
ครับผม ปู่จะสึกครับผมเนาะ
มันอดมาหลายเทื่อหลายที่แล้ว มันก็บ่ไหวหรอก
ครับ เอาครับผม ปู่ว่า
นี่ล่ะ ครับผม บ้านก็ได้เฮ็ดไว้ละ
อยู่ไสปู่เนี่ย
อยู่ทางพุ่นละ ทางราชบุรีพุ่น
ปาดครับผมเนาะ
750,000
นี่ครับ 750,000 ของแท้ครับผม เอาปู่ ไปอยู่กับไผล่ะ ราชบุรีน่ะ
ฮะ
ไปอยู่กับไผอ่ะ
<laughs> อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้หรอก
แม่นบ่
มันหลายเทื่อหลายที่แล้ว บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด ก็มาหาด่ากัน ไอ้โลนไอ้สัตว์ มึงมาทำไมไม่ไปกินหญ้า
ครับ
อยู่ให้หนักผ้าเหลืองทำไม ไอ้เหี้ย
นี่แหละครับผมเนาะ ถ้าใครจะคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ดีๆด้วย ถ้าใครไม่ชอบอย่าเข้ามาดูครับผม
แต่ว่าเลขก็สิลงให้คือเก่านั่นละ
ครับผมปู่
ก็สิได้คุยกัน ก็สิได้มาแบบนี้คือเก่า
แล้วปู่ ปู่ถามแน่ ลงมาโทรไปคนโทรมาหาหลายบ่
โอ้ย เขาไล่เดี๋ยวมันเป็นธรรมดาเลยบ่ฮัด
ครับผม
เออ บางคนก็เลขบัญชีก็จำบ่ได้
ครับ
เลขบัญชีอะไรปู่ มาถามปู่เลขบัญชี เพิ่นก็โอนเงินมาให้อยู่
ครับผม
เขาเจ้าถืกงวดว่างั้นน่ะ 03 นั่นน่ะ
อ๋อ ครับผมปู่ นี่แหละครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องครับผม ก่อนจะคอมเมนต์ช่วยวิเคราะห์แล้วก็คิดดีๆก่อนครับผมเด้อ เพราะว่าคนที่ให้ตัวเลขมาหรือว่าแนวทางมาจะเสียใจครับผม ถ้าไม่ชอบอย่าเข้ามาดูเด้อ บอกไว้ก่อนนะปู่เนาะ ปู่ ถ้าไม่ชอบอย่าเข้ามาดูนะปู่เนาะ แม่นครับผม
แต่ว่าน้าเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่
ครับผม
ก็เว้าสู่เพิ่นฟังว่า มันก็ว่าคันในเพจมันลบยากลบบ่ออก
ครับผม แมนปูแมน
คันอยู่ในคลิปของพหัสนี่ลบได้
ลบได้ลบได้ปูแมนแมนครับผม
แต่ว่าเข้าไปในเพจแล้วลบบ่ได้
บ่ได้ปูเพราะว่าส่วนมากปูเพจปลอมเยอะมากของผมนะ เพจปลอมเยอะมากของผมนะ
มันที่ดึงเอาข้อมูลนั่นล่ะท่อเมือง
ครับผมปูครับ
ลางเทีย มันหูจักฮอดชื่อปู่พุ่นคันทั้งอื่นเขาว่าจักชื่อเล่นเด้
ครับผม
อยู่นี่ละ
ครับผมปู
บิณฑบาตเมืองบิณฑบาตกายหน้าบ้านกู ทุกวันกูก็ไม่ใส่ให้ว่าซั่นบ่ใส่ให้กูก็บ่ได้ว่าได้ล่ะซั่น
นี่แหละครับผมเนาะก็ตามนี่ครับผม นี่แหละครับเอา นี่ครับเลข ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับผมล่างสองหางเองครับนี่ครับ ล่างสองหางครับผมเนาะ0440 0110ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับ เลขวิ่งมีที่มา เพิ่นว่าครับผมเพิ่นมั่นใจแห้งงวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาหาเมื่อคืนนี้ครับ ที่มา จากเชียงใหม่ครับ ส่งตรงจากเชียงใหม่ครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขเพิ่นครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวเด้อ FC ทางช่อง ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับผม ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวเด้อไม่เกี่ยวกับบนครับผมเนาะ งวดนี้ได้4กับ8ครับ4กับ8ครับ4กับ8ครับจับคู่ให้4คู่เหมือนเดิมครับผมเนาะ งวดนี้ได้4กับ8ครับ จับคู่ครับ 41ครับ42ครับ81ครับ82ครับ นี่ครับผมเนาะ4คู่ครับผมล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับย้ำให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ1/7/66ครับ แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมนี่ครับ ลูกสาวปู่38ครับ งวดที่แล้วย้ำครับผมนี่ครับ2กับ3เข้าที่72บนเข้าที่30ล่างครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ งวดนี้ลูกสาวปู่38ได้ที่5กับ6ครับ5กับ6ครับ นี่ครับ แล้วก็ของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้วิ่ง4กับ8ล่างครับ4กับ8ล่างครับจับคู่ครับ41 81ครับ42ครับ82ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม เพราะว่า FC ทางช่องก็ขอมาหลายครับ ตามนี้เลย เพราะว่าตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่า FC ทางช่องครับผม ที่เข้ามาดูคลิปผมหรือว่าคลิปของคนอื่นครับผมเนาะทาง YouTube ครับผม ต้องมีเลขในใจของตัวเองอยู่แล้วครับผมเนาะ ประเบิงแค่เป็นแนวทางแค่ส่วนประกอบประสิครับผม นี่ครับ เอา ตามนี้ครับผม เลขเซียนเลขวิ่งครับ หนึ่งคาแคร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้8กับ9ครับ นี่ครับผม 8 กับ 9 นะครับ งวดนี้ครับผม นี่ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์กับเข้าดีครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ครับผม เข้าดีมากครับผมเนาะ เพิ่งหลุดงวดที่แล้วครับ ให้ 3 กับ 4 ออก 872 งวดนี้ 872 งวดนี้ได้ 8 กับ 9 ครับ นี่ครับ เอาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะให้ FC ทางช่องผมเบิ่งครับผม ดูของเลขวิ่งจากเชียงรายครับผม ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ ชนกันที่ 9 ครับผมเนาะ ชนกันที่ 9 ครับ 9 นี่ 9 ครับผม อันนี้ 9 ล่าง อันนี้ 9 บนครับ งวดที่แล้ว 3 กับ 4 อันนี้ก็ 3 กับ 4 แต่ว่าเจ้านี้เข้าครับผม เพราะว่าออก 30 ครับผม นี่ครับ อันหนึ่งล่างอย่างเดียว อีกใบหนึ่งบนอย่างเดียวครับ เทียบชนแล้วงวดนี้ 9 ครับผมเนาะ 9 บนล่าง ผมว่าน่าจะมาเห็นงวดนี้ 9 ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม ตามนี้เลย กะสุดท้ายนี้ครับผมเนาะ ก็ขอฝาก FC ทางช่องแน่ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผมเนาะ กดติดตามได้ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม แคปหน้าจอเด้อครับผม เอา ตามนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ ขอให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน เฮงเฮงรวยๆ ครับผมเนาะ คลิปนี้กะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม